สวัสดีนะครับผมดร.นายแพทย์อภินัท วงศ์เกตขจรหรือหมอโอมี่นะครับผมเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะครับสำหรับสิ่งที่ผมถนัดเป็นพิเศษนะครับก็คือด้านการดึงหน้าศัลยกรรมหน้าอกแล้วก็หน้าท้องครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน1วันผมต้องทำอะไรบ้างครับเริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะครับพอมีเคสที่สนใจจะแก้ปัญหาทางด้านศัลยกรรมเนี่ยนะครับผมก็จะเข้าไปทำงานพูดคุยนะครับเพื่อถามปัญหาเขานะครับแล้วก็ทำการคุยกันปรึกษาหาแนวทางออกร่วมกันนะครับว่าจะแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงก็คืออย่างแรกเลยนะผมว่าคือการใส่ไซส์เนี่ยคือคงจะต้องเลือกตามลักษณะทรงอกซึ่งเดี๋ยวคงต้องวัดกันอีกทีหนึ่งซึ่งพอเมื่อกี้ได้ลองวัดดูในระดับหนึ่งนะครับก็คือที่จริงแล้วคุณน้ำเมยเนี่ยมีทรงอกที่ค่อนข้างโอเค
อืม
สามารถใส่ได้ค่อนข้างกว้างนะฮะ
อืม
ได้ถึงสักประมาณสัก300ต้นๆนะครับแต่คราวนี้มันก็แล้วแต่เราแล้วว่าเราอยากจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นความสุขของผู้หญิงแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะ250 ถึง300ได้หมดเลยโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทำการปรึกษาทุกอย่างแล้วนะครับเราก็มาทำการวาดรูปนะครับเพื่อเตรียมตัวการผ่าตัดในระหว่างการวาดรูปเนี่ยนะครับเราก็จะพูดคุยถึงปัญหาที่เขามีในเชิงรายละเอียดลงไปอีกนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาไอ้ภาพใหญ่ของเขาเนี่ยให้มันดีขึ้นยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นการผ่าตัดหนังหน้าท้องเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมากนะครับรอยแตกลายตรงไหนจะเคลียร์ยังไงสะดือจะแก้ยังไงแนวแกนกระดูกเอียงเบี้ยวไม่เท่ากันจะทำยังไงหน้าท้องที่หย่อนคล้อยไม่เท่ากันเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดูดีที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความพิถีพิถันโดยเฉพาะการวาดรูปของเราเนี่ยโดยเฉพาะหน้าท้องนะครับบางครั้งเนี่ยแค่วาดเส้นล่างอย่างเดียวเนี่ยครับเกือบ20
ค่ะ ค่ะ อื ม
นาทีนะฮะเพราะว่าเราต้องการเส้นเดียวนะฮะที่ดีที่สุดบางครั้งวาดเป็น10 เส้นเพื่อเลือกเส้นเดียวที่ดีที่สุดให้กับเคสนั้นๆครับ หลังจากที่ทำการผ่าตัดไปแล้ว1วันนะครับเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่ผมก็จะเล่านะครับว่าการผ่าตัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราเจอไอ้สิ่งที่ยากๆพวกนั้นนะแล้วเราคุยกันไปแล้วเราจะแก้อย่างเงี้ยแล้วพอเราแก้ปุ๊บโอเคไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรระหว่างผ่าตัดหรือเปล่าเราเจออะไรไงหรือเปล่านะครับเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจร่างกายของเขาให้ดีที่สุดนะครับพอเขาเข้าใจร่างกายเขาดีที่สุดปุ๊บเนี่ยการที่รอเข้าที่ไปถึงปลายทางของเขาเนี่ยจะทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับจิตตกลดลงนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับของการพูดคุยนะฮะก็คือการดูว่าผลลัพธ์ตอนนั้นเนี่ยโอเคไหมนะฮะเราก็ดูว่าเขารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ happy ไหมเจ็บหรือเปล่าคลื่นไส้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้เราจะได้ดูแลกันหลังผ่าต่อไปเราก็จะคอยดูแลไปอย่างนี้นะครับจนถึงกระบวนการตัดไหมนะฮะหรือว่ากระบวนการนวดยกกระชับหรือว่าการเคลียร์เรื่องของการนวด RF หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะคอยดูแลกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปลายทางร่วมกันครับเห็นไหมล่ะครับว่าการเป็นหมอศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางเนี่ยนะครับไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับความสำคัญที่สุดนะครับที่เราให้ความสำคัญคือการใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอนนะครับว่า เขาเนี่ยมีปัญหาไงบ้าง เราจะต้องแก้ไงเพื่อตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราก็คอยติดตามไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราดูว่าเขาได้รับการแก้ปัญหาที่เขามาหาเราอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ถูกแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ระยะยาวนะครับเพื่อที่เขาจะได้ไปใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในการผ่าตัดศัลยกรรมครับ